สวัสดีครับผมมาเซนเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับซีเอ็ดมินทุกท่านนะ
เอาครั้งแรกของงวดนี้ <laughs> ที่ผมมาหาพ่อได้เนี่ย
เออ
รอบวังหันตองงวดได้ลงได้ทางอยู่ครับอ่าที่ทีมงานเขามานะนะครับก็เอาน้ำเพลินไปลงอยู่ แต่ว่า เอฟ ซี ว่าแอดว่าสั่นเป็นยังแอดคือบ่ไปว่าสั่นอยากให้คนมีโชคมาคุยกับพ่อเซียนเฮียวว่าสั่น <laughs> เอฟ ซี กันก็ได้เอาบัดนี้จังว่าไอ้เบิ้งที่เพิ่นไทยไปไหมพ่อมันเป็นเบิ้งยากๆจังไดบุ
แม่นบ่
ครับ
เอาเอาตัวนั้นมา
ตัวเลขมันไอ้ไอ้จังไดตัวเลขกับบ่ใหญ่กว่ากันหลายปานใดดิ
แม่น
เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ชุดเต็มไหมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาเอาใส่เอาชุดเต็มมาก่อนรถพ่อ
นี่แหละชุดเต็ม
นี่นั่นว่าครับ
อืม
ชุดเต็มรถนะเอาไว้ห่มๆในจังหน่อยครับหันมาตั้งนี้บ่พ่อเอาเดี๋ยวเอาจังสี่เนาะ
อืม
แต่ว่าอยากแดดจักหน่อยคันแดดซ่องนี่เบื้องยากด้วยจะเป็นจังไรอันกล้องก็ได้ครับเอาครับเดี๋ยวเบื้องชุดเต็มก่อนเนาะพิจารณาชุดเต็มก่อนเอียงเอียงแบบแบบกินโอ้หลักร้อยอ๋อผมเอามานี่ชุดเต็มอ่ารอบนี้มีทั้งหมดจากหางนะพอเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสามหกสามเจ็ดสามสิบแปดตัวนี้มันป่ะครับชุดเต็มสามสิบแปดนี่ไกลที่ผมหลอกมามีเจ็ดแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดห้าสามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
แม่น อืม
สามสิบแปดโตนะครับ
เพราะว่ามันมีสามสาม
ครับ
สองตัวขาดสองตัว
เอาเดี๋ยวเอายุสมุดเนี่ย
งวดนี้ขาดสองตัว
เพ่งมานี่ก็ได้มันยังค่อยสิชัดจักหน่อย
ขาดสองสองแถว
ครับ
ตามที่จริงมันได้สี่สิบตัว
ครับผมตามที่จริงมันที่สี่สิบตัวว่าครับ
เออมันมาขาดนี่ตัวหนึ่งแล้วขาดนี่ตัวหนึ่งเท่านั้น
ครับอืมเอาจังสี่เลยเริ่มต้นจากเลขเด่นงวดนี้เลยเด่นที่สุดคือเลขสองนี่มันบ่หงวดนี้
แม่นเด่น
มักนำอยู่ครับเลขสองงวดนี้
เลขสอง
ครับ
ตัวร่องคือเลขห้า
เด่นสุดคือสองงวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ตัวรองห้า
ครับ
นะครับรองห้าครับผม รอบนี้มีหลักสิบบน หลักสิบบนคือเก้าสี่หนึ่ง เป็นเป็นหลักสิบบนนะพอเนาะ
ครับ
แล้วก็หลักสิบล่างมี งวดนี้มีสี่ตัว
มันสี่ตัวก็ดึงออกจากหลักสิบเอาสิบบนนี่มาสิบล่าง
มาสิบล่างนำ
เพราะว่ามันมักทั้ง
มันมักจะมาบนก็ได้ล่างก็ได้จังสี่มันบ่ครับ
แม่น คือว่าสี่นี่มันคือว่ามันสีเด่นนะงวดนี้
ครับ
ในในความคิดสี่นั่นอาจจะเด่น
สี่น่าจะเด่นงวดนี้ สำหรับหลักสิบมันบ่ครับ
เพื่อมันจะกอดข้อกันมากก็ได้นะสิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่
อืมออกสี่หนึ่งหนึ่งแล้วมาออกสี่หนึ่งจังสิบ่
เนี่ย ในหลักใหญ่มันก็มี
อืม
สิบสี่สี่สิบเอ็ดเนี่ยบ่
หนึ่งสี่ สี่หนึ่งนี่เนาะพอเนาะ
แม่น
หลักใหญ่ก็มีคือกัน กอดข้อกันมาแต่ว่าสี่เก้าบ่มี มีแต่เก้าสี่
บ่ อืม
ถ้าเป็นติดเก้าเนาะ มานี่ สิบล่างมีเจ็ดมีหนึ่งมีเก้ามีสี่เนาะ อ่างวดที่ผ่านมานี่ หลักสิบบนมันไปออกเป็นสิบล่างมันว่าพอ
แม่นหลักสิบล่างมันออกมาสิบบน
หลักสิบล่างมาสิบบน
อืม
หลักสิบบนพันมาสิบล่าง สลับกัน
ก็เลยเออก็เลยว่า ก็เลยตัวซีนี่มันเป็นตัวเด่นนะเราเลยเอาว่า
ครับ
ย่านมันไปบนไปล่างซีนะ
ครับ มีโอกาส สี่เนี่ยมีโอกาสไปได้ทั้งบนและล่าง
แม่น
ให้ว่าพ่อชอบเลขสี่งวดนี้
อืม
แม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเลขเด่นเนี่ยก็คือจาก
สุดไง
อ่าจากชุดใหญ่นี่เลขเด่นที่สุดคือสองเลขรองคือเลขห้า ส่วนเลขสี่นี่คือ
แม่น
พ่อชอบ พ่อเซียนเฮียวชอบ มันมาในสูตรบ่พ่อคือจังได
มันก็มาในสูตรนำ
บ่
แม่น
ใช้เบิ่งสูตรคำนวณไอ้ นี่ของพ่อ นี่บ่
เนี่ยมาในสูตร
เออหันทางนี้เลยบ่ครับ
แม่นได้
ได้อยู่ดีเนาะ
ได้ เนี่ย สองสี่
เอาบาทนี่ใส่ละพอมันมา
มันจะมีเนี่ยตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ตัวหนึ่งมันก็มาซ้นกัน กับตัวนี้นี่
โอ้ หนึ่งมาชน
เออหนึ่งมาซ้น มันมาซ้นหน่อยได้พี่แม่นมันเลยหนึ่ง
เอาให้ว่าหนึ่งเด่นกว่าตัวสั่น ที่จริงแต่ว่าหนึ่งก็มีอยู่คือกันนี่
แม่น
ครับ
ก็เลยเอามาเป็นหลักสิบ
ครับ
ซุ่มเด่น สุดสุดบน
อืม นี่ก็มีหนึ่งคือกัน
แม่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตัว C เนี่ย เนี่ย
ครับ
ก็เลยมาจับใส่เพราะว่า
อืม ครับ
เลขหลักสิบมันจะอยู่ในบริเวณนี้ล่ะ
ครับ
เอาเอาเอามาลงในบริเวณนี้
ครับ
เก้ามันก็เด่นเก้า
ครับ
ก็เลยเอามาลงเส้น
ครับ
เก้า
ให้ว่าคำนวณออกมาแล้วนี่ หนึ่งกระเด็น
หนึ่งก็เด่นเก้าก็เด่น
ครับสี่สี่กระเด็นมากคือกันเก้ากระเด็นมากคือกันถ้าจากที่คำนวณ
แม่น
เนาะบานี้คือได้ยินว่าอ่าเลขดับที่ลงไปตอนคลิปแรกผิดโตบ่พอหรือยังไง
แมนแมนแมน ขอโทษ เอฟ ซี แอดมินทั้ง
<laughs> ครับ
ทั้งหลาย
บ่
<laughs> ผิดผิดเพราะว่ามันบ่ได้บวกเลย
อ่าบวบวกแล้วแต่ว่าลืมเอาตัวตัวเลขคงที่มาบวก
อ๋อ ลืมเออลืมเอาตัวของที่มามาคูณ มาคูณนี่
ครับ
มันบวกมันเป็นยี่สิบก็เลยลงศูนย์นี่วงกลมวงกลมอยู่
วงกลมศูนย์เลย บวกกันได้ยี่สิบก็ลงศูนย์เลยแต่ว่าเลขคงที่นี่
ครับ บ่ได้บวก
บ่ได้เอามาบวกเข้า
ตัวนี้คือกันเนี่ย
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองวงกลมสองแล้วบ่
วงสอง
มานี่ก็เลยมาเฮ็ดใหม่เนี่ยนะ
ครับ
เอา
เออเอาตัวคงที่มาบวกแล้วมาบวกกับสองเนาะ
เอา ของที่มาบวกแล้วคือสิบ่พลาดดอกว่า
<laughs> บ่ธรรมดาบ่คิดหลายแห่งคิดแห่งเขียนหลงนี่หลงหน้าหลงหลังเป็นธรรมดาครับ
เออมันคิด มันหลายอย่างเนาะมันหลายอย่างก็อยากให้ เอฟ ซี แอดมินถือคือว่านน่ะ
ครับเขาก็พยายามเนาะพยายามอย่างดีที่สุดเลยล่ะพ่อ
ผมก็ถือนำ ก็พยายาม พยายามคิดค้นคือหลักร้อยนี่ก็ มาแล้วนี่
ครับ
คือว่า หลักร้อยก็ลงไปและละ
ครับ
นี่ เฮ็ดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่มันมา
ครับ
ได้แปดมันมาออก วันที่หนึ่งธันวานี่มันออกแปดศูนย์ห้า
อืม
บาดนี้เฮ็ดวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยเอาศูนย์มาเฮ็ดศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
มันมาออกตัวใดบ้านี่ มาออกสิบหกธันวานี่
ใช่แล้วพ่อเอามาว่างพี่เนี่ย ครับ มันก็อยากแดดจักหน่อยเนาะเอาว่างเข้ามาใน
เนี่ย เฮ็ด ออกมาเอาศูนย์มาตั้ง
ครับ
เอฟ ซี เอฟ มินเฮ็ดได้ก็แล้วกัน
ได้คือกันครับ
ได้คือกันก็ฝึกเลย
เอาเอาหลักร้อยมาเอาเอา
เอาหลักสิบล่าง
เอาหลักสิบมาตั้งเอา
เอาหลักสิบล่างมาตั้งเลย สมมติว่ามันถือศูนย์อย่างเสียเขาก็ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
มันก็ออกมาลักษณะนี้ เนี่ย ศูนย์เก้าสาม
โอ้ให้ว่านับต่อจากหลักสิบล่างเป็นตัวตั้ง
แมน
แล้วก็นับต่อไปเลย
บ้าน บ้านนี้เขาเอาหนึ่งนี่
ครับ
หนึ่งหลักสิบล่างนี่
ครับ
มันออกเก้าศูนย์เก้าสามแล้วก็ออกสิบสี่ล่างเนี่ยเขาเอาหนึ่งมาตั้งเลย
ครับ ก็เป็นหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
มันก็มาออกหนึ่งเก้าหก
แมน
อืมบัดนี้เอาหลักสิบมาตั้งอีกห้า
อาห้าเนี่ย
นับไปห้าหกเจ็ด
มันก็มาออกนี้
ห้าหนึ่งเก้า
แมน
แน่บัดนี้
เอาละ
สี่มาตั้งก็เป็นสี่ห้าหก
เออมันก็มาออก้นี้
โอ ก็มาออกสี่หนึ่งหนึ่งอืมโอ้โอ้โอ้เอาเอางวดนี้ก็ขอให้มากคือกันนะพอเด้อแต่ว่า
แต่จังว่า
นะครับแต่ว่า เดี๋ยวตัวดับก่อนเด้อ ตัวดับที่สรุปแล้วนะครับดับบนคือเจ็ดนะครับ
แมน
ดับบนคือเจ็ดนะครับเด้ออันนี้อ่าพอเซนเฮียวขอแก้ไขจากคลิปแรก เนาะพอเนาะ
แมนแมนแมน
คลิปแรกนี่ลงไว้ให้ศูนย์เห็ดบ่จบครับลืมลืมบวกอีกตัวหนึ่งครับเพราะฉะนั้นดับบนคือเจ็ด ดับล่างคือเก้าครับผม ดับบนคือเจ็ดดับล่างคือเก้าอันนี้ก็คือ
ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ
ครับ
มันพลาด
เว่าไปตามสูตรเนาะพอเนาะ
แมน
นะครับแต่ว่าที่จริงน่ะ เวลารัฐบาลเพิ่นออกกองสลากเพิ่นออกเพิ่นก็เอาใส่สู้ลูกกันละครับสิจับได้ลูกใดกับลูกนั่นครับแต่ว่าอันนี้คือเว้ากันไปตามสูตรเนาะพอเนาะ
ครับ
บาทนี้เอาบาทนี้มาเบิ่งหลัก นี่หลักร้อยของพ่อบาทนี้ ไล่มาถึงนี่แล้วครับสี่หนึ่งหนึ่งออกเก้าสองมันว่าพ่อ
แมน
บาทนี้เอาเก้ามาตั้งเนาะ
ครับ
หลักร้อยก็จะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะวะสำหรับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
แมนเอาใส่เลย
นะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หลักร้อยคือเก้าศูนย์หนึ่งมาผมสิเขียนไว้บาทนี้ หลักร้อย เอาบาทนี้ อ่ะบาทนี้ให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวสิได้ขยายยังไงครับ ปึ๊บ เลขดับบ่ได้เขียนลงให้นะครับเนาะเลขดับบ่ได้เขียนลงดับบนเจ็ดดับล่างเก้านะครับเด่นบนสองเอ้ยบ่แม่นเด่นสองรองห้าสำหรับงวดสิบหกกุมภาพันธ์มานี่ เลขดับเลขเด่นได้แล้ว เลขหลักร้อยได้แล้ว เลขดับก็ได้แล้ว เลขอ่าหลักสิบบนก็ได้แล้วสิบล่างก็ได้แล้วครบหมดทุกอย่าง ในส่วนชุดเต็มเนี่ย ที่วงแดงๆนี่คือ อ่าเป็นตัวที่พ่อคัดออกมาให้มันบ่ครับ
แมนเสียไปลงทุนนี่
คัด
อยู่ในนี่มัด
คัดเพื่อการลงทุน
แมน
นะครับพอเซนเฮียวคัดเพื่อการลงทุนก็คือตัวที่วงแดงๆนะครับตัวที่วงแดงๆนะครับจังไรแคปหน้าจอแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าชอบน้ำบอ นะครับ ตัวที่วงสีแดง
ครับ บทสอบกับพาน
ครับว่าชอบกระพานถ้าชอบตัวใดในนี้ นะครับก็ให้เลือกจับเอาครับเพราะว่า ต้องขอแจ้งไว้ก่อนครับ เอฟ ซี บางท่านอาจจะบอกว่าป๊าดเด็กคือหลายแถะแต่
อืม
จะอธิบายให้ฟังว่าเลขของพ่อเซียนเฮียวเนี่ยเป็นเลขล็อก อ่า บ่แม่นว่าล็อกให้มันออกหรือว่าจังซั่นที่ครับแต่เขาเอิ้นว่าจังไดล่ะล็อกประจำวันอ่า
แมนล็อกประจำวัน
ครับเป็นเลขล็อกประจำวันเนาะครับเนาะซึ่ง ปกติแล้ว ถ้ามาบนส่วนใหญ่มันจะมาตรงๆนะครับลักๆตัวนี้จะมาบนมากกว่า
ถูกต้อง
ครับมันจะมาตรงๆศูนย์สองจังเสียศูนย์สี่ศูนย์ห้าจังเสีย นะครับส่วนมากแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพ่อ
แมนก็
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบ ร้อยพุ่นละไปถ้ามัน
เกือบร้อยเนาะ
เกือบร้อย
เอาจังซี่ซะพ่อเหลือไว้จักหน่อยนะเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้า ซะไป
ก็ก็จุดเก้าเนาะ
ให้ผมต่ออย่างหน่อยนะ เอา เก้าสิบเก้าจุดเก้า เนาะ ถ้ามาบนคือจะมาตัวตรงนะครับ กับประมาณนั่นแหละครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนั่นแหละเนาะแต่ว่าถ้ามาล่างเนี่ยเป็นได้ทั้งตัวตรงและตัวกลับ พ่อๆกัน นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ ไม่ค่อยแทบจะบ่พลาดเลยสำหรับบนงวดนี้ ปีที่แล้วลดอ่าสองงวดมันว่าของงวดหนึ่ง
หลุดงวดหนึ่งปีที่แล้ว
นึกหนึ่งงวดเนาะปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วหลุดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คือกัน
ปีนี้ก็ลดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แมน
หนึ่งกุมภาพันธ์คือกัน
ว่าแต่ปีนี้ยังดีกว่าว่า หนึ่งกุมภาพันธ์นี่มันยังมีหากอยู่
มีหัก
มีหาก
มีหักอย่างไรครับ
เพราะว่ามีห่าง มีหนึ่งเลย
อ๋อ
มีหนึ่ง
ครับ
มันก็หนึ่งสี่เลยโอ้หนึ่งหนึ่งเลย
ครับมันหนึ่งหนึ่งมันออกตัว
เออ
เบิ้ลเนาะ
มันหลักร้อยโอ้หลักสิบมันจะมีแปดมีหนึ่ง
ครับ
มีอย่างมีสองบอกว่า
เอาเอาสิเอาง่ายๆ
ล่าง
ถ้าออกเลขเบิ้ลคือล็อกประจำวันตัวนี้หลุดเลย
หลุด
นะครับเพราะว่าล็อกประจำวันชุดนี้จะบ่มีเลขเบิ้ล
บ่มีเลขเบิ้ล
ครับ
ในล็อก
นะครับถ้าออกเบิ้ลมากคือหลุดทันที
ถ้าออกเบิ้ล คือหลุด
ครับโอ้อันนี้ก็จำเป็นเนาะเพราะเขาไม่เด็กออกเบิ้ลเนาะ
มันเกิด จังไดล่ะ
<laughs> เอาลองเมืองสิกล้าเบิ้ลสุงวดอยู่บ่ออกมาลองดูสองสองงวดสิมานี่คันว่าเก่ง <laughs> ถ้าเก่งอีหลีออกไปเบิ่งดูสองสอง
นี่ผมซื้อผมซื้อ ตัวนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเฮ็ดได้สี่แล้วเด้ งวดที่ผ่านมาเลยเฮ็ดได้สี่แล้วผมก็ซื้อสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งหก
ครับ อืม
พอได้สี่ผมรุ่นเต็มที่แล้ว
ครับสี่นี่มาแล้วมันพอ
เขา เขาล็อกแล้ว
หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งฮะเขาล็อกหลายเด้อวันของผม
<laughs> มาตัวสุดท้ายเลยไหม
แปดหกแปดหกผมเลย
เออ
มันเป็นหนึ่งซะ
เขาบอกว่าหนึ่งวันดี <laughs> บัดจังเลยบัดนี้พ่อโอ้ยมาสุดท้าย
ห้องแล้ว จุกคือกัน
เอา
แต่ก็ได้อยู่ดอกเลยน้ำสายโจร
ได้อยู่ได้เก้าสองอยู่อ่าบัดนี้สุดท้าย อ่าชุดคัดที่จะลงทุนเอง
นั่นละครับมักกระสอบอ๋อมักกระจัด
มักกะจัดน้ำเนาะพ่อเนาะ
เออขัดกระพันชุดนี้แหละ มันสิเป็นล่างสิเป็นบน
เอา
ชุด
แยกบนแยกล่างนะครับ
อ่า
แยกบนแยกล่างนี่คือ
บ่ให้กลับตรงๆเลย
นี่คือชุดที่พ่อเซียนเฮียวคัด เพื่อการลงทุน สองห้ากับแม่นบอกพ่อ
แม่นสองห้าก็แม่นสองห้าก็อยู่ในนี่แหละ
อ๋อ
สองห้าสองกลับอยู่ในตัว
เดี๋ยวผมกลับกล้องให้มันแน่ๆนะ
ตัวกลับนี่ผมจะเอามันเลยเพราะว่า
ครับ
ส่วนมากมันออกมันจะออกกลับ
ครับ
บน ออกตัวกลับ
อ่า แถวนี้คือบนครับแถวนี้คือบนนะครับแถวนี้คือล่างคือตรงๆนะครับตรงๆนะ อันนี้ตัวเลขชุดนี้เด็กหน่อยมาเขียนเหรียญซื้อๆครับเนาะอย่าเบิงอันนี้เด็กเด็กหน่อยเขียนเหรียญซื้อๆ
บ่ <laughs> แม่น
ครับพวกนี้คือต้องเป็นแถวนี้ที่พอเส้นเหี่ยวเขียนไว้ นะครับพอดีกระดาษมันว่างอยู่นะมูนี่เด็กหน่อยก็เลยมาเขียนเลขเติมซื้อครับ <laughs> นี่คือสามหนึ่งสามสองสามแปดสามหกศูนย์หกสองสิเนาะพอเนาะ
แม่น
ครับนี่
มันมันก็เป็นหลักของชุดใหญ่น่ะ
ครับเป็นหลักของชุดไงเลยเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง ง่ายๆเลย
อืม
ส่วนนี้ แถมให้คือเลขสามตัวมันบอกว่า
แม่น
ศูนย์หนึ่งหก เก้าสามแปด เก้าหนึ่งหก นี่คือเลขสามตัวที่พ่อเซียนเฮียว เลือกมาให้
น้ำน้ำเลขว่าหันนี่นะ
อ๋อน้ำน้ำเลขที่งวดที่ผ่านมามันบ่ครับ
น้ำเลข ครับ
ผมกะจัดไป
สี่หนึ่งสี่หนึ่งหก
อืมผมกะนี่ละตัว
โอ้บอกมา
งวดที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งหกคือกันนะหนึ่งสี่กับหนึ่งหกนี่ละ
แม่น
กับกับหนึ่งแปดน้ำแต่ว่าหนึ่งแปดไปออกออมสินนี่พอ
แม่น โอ้เสียดายนะ
ครับ ไม่ได้อยู่เนาะ เอาบาทนี้ก็ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว บาทนี้ เอ้า ลืมตัวพ่อ บ่ได้ดินี่ถ้าลืมอันสุดท้ายนี่เดี๋ยว เอฟ ซี นี่ให้ คนมีโชคอย่างใหญ่เลยสุดท้ายเป็นยังไงพ่อรับสายโจรเฮามาแล้วไป
มาแล้วมาแล้วรับสายโจรพี่น้องเตรียมเลย
รับสายโจรมาแล้ว
หาซื้อมันได้
ไปหาเลือกจับลอตเตอรี่ไว้เลยมือแรกนี่
เออ
ครับ
เบิ่งคลิปนี้ก็ไปเลย
ไปเลยหลังจากคนมีโชคลงคลิปเสร็จตอนสามทุ่มครับสี่ทุ่มนี่ไปตลาดครับผม ไปเก็บตลาดซอยพ่อนะครับ เอาสายโจรเข้ามาตัวไหนพอวันนี้
สิบกับยี่สิบ
สิบกับยี่สิบ
แม่น
โอ้ย เลขขัดใจตัวนี้
นี่นี่นี่
เลขขัดใจแม่ตัวนี้ครับ
เออ
อื
เลขขัดใจ
ม เอา
บอก เอฟ ซี กลับนำเด้อ
ครับ
บวกบนล่างนั่น ส่วนมากมัน งวดสิบเก้ามันมาแล่นขึ้นบน
วงหัวเอานี่ อึ๊บ อ่ะ เอาเดี๋ยวต้องแพทย์ก่อนสุดท้ายอีหลีบาดนี่ นี่ครับ ขาดบ่ได้ตัวนี้เพราะว่า อ่า เอฟ ซี มัน โอ้ตั้งหน้าตั้งตาแล้วค่อยยังไงนี่พอเพราะว่าห้างวดติดแล้วบ่เนาะ
แม่น
ห้างวดติดครับบ่ธรรมดาเด้อแต่ว่างวดที่หกนี่ ก็บ่มีไผจะสามารถการันตีได้ ว่ามันจะออก
หรือบ่ออก
ครับว่ามันจะออกหรือบ่ออกรับสายโจรหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์นี่ครับ สิบกับยี่สิบถ้าบวกกันก็จะเป็นสามสิบ นะครับ
<laughs>
แต่ว่าพอส่วนเหี่ยวบ่ได้ให้เอาบวกกัน ให้กลับแน่
ครับ
ประมาณนั้นเนาะพอเนาะ
แม่น ลอตเตอรี่
ครับ
จับไว้แล้ว
จับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์จังสี่เนาะถ้าย่างไปตลาดจังสี่เห็นลอตเตอรี่หนึ่งศูนย์หรือศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์หรือศูนย์สองจังสี่คือหยิบจับไว้ พอได้ลุ้นครับผม
อืม
เลขลับสายโจรนะครับกา พูดถึงถ้าโดยส่วนตัวผมได้พอ งวดนี้มันเป็นงวดที่หก อยาก ยังสั่งๆใจจักหน่อยอยู่ครับ
อืม บ่มันก็คือว่าน่ะเนาะ
ครับ
เฮาเฮาเชื่อเชื่ออิหยังว่ามันถูกมาแล้ว
ครับ ครับเพราะว่ามันถูกมาหางวดเฮากา
เออ เฮา
ทุก ทุกคนกะท่าบาดนี้ พ่อ เข็นมันเข้ามาหางวดปุ๊บบาดนี้เอาต่างคนก็สิเกิดความมั่นใจแฮ่งมั่นใจหลายถ้าผิดหวังมานี่
แม่น
เจ็บหนักคือกัน
ก็ พอได้ฟังก็อย่าไปลงคัก
ครับ พอดีพองาม
มันก็บ่แน่บ่นอนอิหยังก็ได้มันเกิดขึ้นได้เนาะ
ครับพอได้อยู่ได้กินนะพ่อเนาะ
แม่น
เฮา
เอาพอเพียงอย่าเอาเกินเพียงมันเสียใจตามภายหลัง ก็เกินเพียงนี่มันจะเสียใจนะพอเพียงนี่มันเอางวดหน้ายังมีอยู่เด้
เออ ครับ คันคันเอาพ่อฟังนี่พ่อเขาประกาศออกมาถ้าถ้าผิดหวังปุ๊บนี่พ่อขาอ่อนจักหน่อยแงะลงได้พ่อแต่ว่าถ้าแบบใส่ย่างหนักนี่พ่อเขาออกมาปุ๊บนี่ไงหลังตึมเลย
เออ เออ
<laughs> ว่ามันขาอ่อนได้ซื้อ
นี่ละ ผู้หันบ่หันมีทุนก็ เอาทุนไว้ก่อนก็อย่าไปซื้อมันหนักเกินกำลังเจ้าของ
ครับ
หนักหลายมันก็เถื่อมันบ่เข้าเนาะมันก็เอาแน่นอนบ่ได้อิหยังก็ได้
ครับผม ครับ อ่ะก็ ชัดเจนแล้วเนาะพ่อให้หมดทุกอย่างแล้วอีหลีงวดนี้เนาะ
หมดแล้วบัดนี้หมดแล้ว
ครับผม
เออหมดแล้ว
กาสันมื้อนี้กาสิรบกวนพ่อซ้ำนี่ละยี่สิบนาทีพอดีเลยพ่อขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับ ครับสวัสัดีครับ
บ